คิวนี้ขอละคิวนี้ขอละ คิวนี้กูขอละ
เฮ้ยมังกร
คิวนี้กูขอละ
ก่อนมังกรมังกร
อุ้ยมังกรสอยกู
เกือบ
เฮ้ยมาดิมาดิก็มาดิครับ
มังกรไปไหนแล้วมังกรไปไหนแล้ว
โอ้กู
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตัวนี้พี่นะผมพี่เบต้านะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับพี่ทีเคต้าคุงแล้วก็น้องฟิล์มแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับผมเป็นทีมงานน้องใหม่นะครับผมที่จะมาร่วมอัดคลิปกับพวกเราด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันโอเคคนแรกอ่ะ
คนไหนครับ
สวัสดีครับผมชื่อเต้ครับผม
คนนี้ครับ
มาจากช่อง SPZ Studio ครับ
โอเคครับอ่ะคนต่อไปครับ
พี่
โอเคครับ
สวัสดีครับผมชื่อเปรมครับผมมาจากช่อง Wizing TV ครับ
โอเคครับคนต่อไปฮะ
สวัสดีครับผมชื่อนีครับผมมาจากช่อง Big Family ครับผม
โอ้โหโอ้โหโอ้ยชื่อน่ากลัว
โอเค
ชื่ออะไร
ไป
โอเคมา
เต้เปรม
เต้
อะไรนะอีกคนนะ
นีครับผม
อ๋อเต้เปรมเปรมโอเค
สเลนอนี
โอเคมางั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยววันนี้เราจะมีเวลาหาของทั้งหมด
แต่เอทั้งนั้นเลย
20 นาที ซึ่งในวันนี้ของ OP นั้นเรามาจะได้จาก แตงโมนะครับแตงโม <laughs> เจ้าพ่อ
แตงโม
แตงโม
โอเคซึ่งมาในวันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมอย่างนี้ก็คือวันนี้เราจะมีหัวทีมอยู่
เอนี่ชอบ
2 คนก็คือมีพี่กับพี่ทีเคนะซึ่งเดี๋ยวพี่กับพี่ทีเคจะทำการ เลือก ลูกทีมนะครับผม2 คนมาพี่ต้า
ซาลาล่า
ผมให้พี่เลือกก่อนเลยอะผมให้พี่เลือกก่อนเลย
มันจะดีเหรอ
ดีสิครับอ่ะผมเลือกเองนะ
เออเอาเต้ก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โห
คนนี้ดูมีคุณภาพดี
ไอ้
โอเคครับ
งั้นผมขอเลือก เฟรมผมเลือกเฟรมกันแล้วกันมา น้องเฟรม อ่ะพี่ตาเลือกต่อ
เอานี้แล้วกัน
โอ้ยเหี้ย
พี่ผมขอเปลี่ยนผมขอเปลี่ยน
จะเอาเหรอ
ไปแล้ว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 
ไม่โอเคโอเค มาเดี๋ยวขอเวลา เซตทีมแป๊บนึงนะทุกคน โอเคก็ผมตอนนี้เราเซตทีมกันเรียบร้อยแล้วทีมก็มีดังนี้เลยมาแล้วก็เดี๋ยวทำการแยกห้องได้เลยเดี๋ยวเกมจะเริ่มตอนที่พี่กดสตาร์ทนะเดี๋ยวเวลาด้านบนมันจะเดินถอยหลังได้เลยไปแยกห้องเลย
ไหนอะข้างบน
ทีมสีทีม
บนไหนวะ
เอาไงดี สีแดงลงข้างล่างไป
ตายแน่
สีแดงลงไป
ขอโทษครับ
ตายแน่
ลงไป
ลงไปเลย
ลงไป
ตาย ตายแน่ตายแน่ตายแน่
โอเคมา เดี๋ยวพี่ตาไงโอเคมาทุกคนพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
แล้วครับ
เดี๋ยว พร้อม นะพร้อมนะ
ผมว่าเราต้องใช้เตียงแล้วแหละพี่เบ
อ่ะเตียงเหรอ3 2 1 สตาร์ทไปเราเอ๊ะเราทางนี้เรามาทางนี้เรามาทางนี้
หน้าแก่
ไม่มีแกะเหลืองผมมันนี่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวพี่ไปตัดไม้แป๊บนึงเราต้องใช้ไม้เราต้องใช้ไม้ เอ้ยนี่อันนี้เดี๋ยวฟังแผนพี่เนื่องจากพี่เล่นมาหลายตาแล้วก็คือเดี๋ยวเราต้องมีคนนึงอ่ะคอยสกัดคอยสกัดแล้วก็คนนึงมุ่งตีมังกรเลย คนนึงตีมังกรอย่างเดียวเลยอีกคนนึงก็คือ support
ใครว่า support เนี่ย หนองมองกูไป
ผม PVP ไม่ค่อยเก่งนะ
เดี๋ยว
งั้นเฟรมอันนี้ดีกว่าเฟรมไปมังกรเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ PVP เอง
ผมชื่อเปรม
กูรู้สึกได้
เอาเหรอเหรอเหรอ ชื่ออะไรนะอะไรนะอีกทีหนึ่ง
ชื่อเปรมครับเปรม
อ๋อเปรมเหรอได้ยินเป็นเฟรมเมื่อกี้ขอโทษขอโทษ
เปรม ที่ว่าเล่นเสือดำที่ว่าแบบฆ่าเสือดำปะ
เดี๋ยว
ใจเย็น
ไอ้พวกนี่ หาเรื่องเข้าคุกเข้า
เอาตรงคราฟสองอันเลย
สามเลยมั้งน่ะโอเคมาเดี๋ยวเริ่มปลูกเลย เฮ้ยปลูกหลายๆอันเลยฟิล์มปลูกหลายๆอันเลย ไหนอ่ะปลูกแล้วเว้ย
เห็นไหมเกษตรอะ ฝนฝั่งของเรามันจะไม่ดีอะ เขาอันนี้กันเหรอ
อุ้ยนี่ไงมาแล้ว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 นี่ไงพี่ได้แล้ว อ่ะขุดแล้วนะ ฟึบเฮ้ยได้ของดีดีหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยของดีอยู่เอาเลย
ผมว่าแล้วแผงนี้มันก็ไม่ได้ดีมันก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่า
มันไอเนี่ยมันไม่โกงมากอันเนี้ยมันไม่โกงมาก
มันก็ยังดีกว่าตอนที่ไปอัดนั้นอะไอ้วันช็อตอะ สองที
<laughs> โปรเทคล้าน มันมีโอกาสได้ netherite ด้วยนะ
เฮ้ยได้ปีกได้ปีกได้ปีกมาได้ปีกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีก
เอาไหมเอาไหม
ไอ มันต้องหาพูอะต้องหาพูอะ
อุ๊มันต้องใช้ creeper ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
โอ้ โอ้ได้ shulker box มางั้นเก็บของได้เยอะหน่อย
ไหวไหมเนี่ยฟิล์ม
มีแต่ของ OP
วีเกมเร่งเดี๋ยวนะ
โอ้ ดาบโคตร แรง
พี่เบ
Curse of Vanishing คุ้มอยู่เออใส่ไป
ผมไม่เดี๋ยว
อ๋อเวนิสมันหายนี่ว่ะโอเคได้อยู่ ไปเลยนะพี่ขอครับกล่องก่อน
มัน mending หมดเลยนี่หว่า
พี่เบพี่เบพี่เบ
ฮะ
พี่เบไม่ใช้เตียงเหรอ
เช็ดไม่เตียงเหรอมีแก่แถวนี้
เอาจริงๆนะถ้าเราเอาเตียงระเบิดเขาอ่ะแล้วก็มีโอกาสสูงนะว่าส่วนมากอ่ะมันไม่ได้ drop เกราะ blast ด้วย
ตายเองดูทรง
<laughs> แต่แบบฝั่งนั้นเขาแบบไม่อาบ
โอ้ยครับผิดอีกแล้ว
ทำไมไม่อยู่ดีไม่เกมหลุดเลย ตอนนี้เวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วล่ะพี่ผมจะได้เข้าไปฟังของทัน
ดูข้างบนดูข้างบน
เหลือ14 นาที
ผมก็ทันอยู่
ตอนนี้ที่ต้องการคือดาบตอนนี้ที่ต้องการคือดาบเอ้ยพี่มี netherite 2 อันอะ
นี่ตอนนี้ผมมีดาบเพชรอยู่หนึ่งอันอ่ะสุ่มได้มาเอาไหม
เก็บไว้ผม
งั้น อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเฮ้ยไปนึงนะ เฮ้ย trident มี trident ด้วย เฮ้ย
อืม
ไอเดนอู้
ธนู เอามา
อะไรอ่ะ enchant ไหม enchant ไหม
enchant
อะไรลูวิตี้อ่ะ
ได้โทเทมมาได้โทเทมมา
เฮ้ยพี่ก็ได้
เดี๋ยวฝากให้ใส่พีพี ไหนนี่ ตอนนี้นี่
เอาไหมพี่เอาไหมพี่
ผมวาง shulker ไว้ให้ใกล้ๆแล้วกัน
โอเค
อี diamond
ดาบ
เทม
อืม
ได้แต่ดาบแบบดาบเพชรที่มันไม่
ของ OP นะ
enchant
ไม่เบรกค่ะไม่ไปแบบก็สุ่มต่อไปเอาก็ได้เพราะว่าแบบ ว่าของใน End City อ่ะมันมีอยู่แล้วแหละพวกดาบเพชร enchant ได้
เจอดาบเพชร looting อ่ะ
อยากได้ sharpness ว่ะ
เอามา นั่นสิอยากได้ sharpness
เก็บของไม่จำเป็นก่อน
โอเคได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้จะเป็นเกม
เอ๊ะรองเท้าเพชรเอามา
bug เกมก็เอาเข้าเกมใหม่
อู้แอปเปิลทอง enchant เอาไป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 เดี๋ยวเอาไว้ใน shulker อันนี้ต่อ
ผมว่า enchanted เก็บไว้ดีกว่านะ enchanted อะแบบถ้าไปใช้จริงๆอะ ถ้ากินตอนก็กินแบบเย่มากเลย
เอา fire aspect ดีกว่าใช้ fire aspect เลย
เฮ้ยเจอ
พี่เวมัน drop พวก gunpowder ไหมอะ
ไม่ drop นะ เท่าที่รู้
เฮ้ยมีคนยิงธนูมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย
วัด
ไม่นานเขาก็เหลี่ยม
เฮ้ยเขาซุ่มยิงเขาซุ่มยิงเขาซุ่มยิง
เขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยม
เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยม
เราฆ่าเขาได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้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 
เรามี trident อ่ะ
อ่ะนะ3 2 1ไฟเริ่มเลย
กูจะบวกมันคนแรกเลย
กูบวกมันก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่กูบวกมันก่อน
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรลูกทีมพี่ทำอะไรลูกทีมพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวดาบไปให้เดี๋ยวดาบไปให้
โอ้โห
อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาว่ะไอฟิวมาว่ะ
โอ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ย
พี่ต้ามาดิพี่ต้ามาดิพี่ต้ามาดิ
ไหนไหน
พี่ต้ามาดิพี่ต้ามาดิพี่ต้า
มาดิมาดิ
เออ
โอ้
มันน่ากลัวเกินไป
พี่ต้ามาดิ
มาดิมาดิมาดิ พี่ต้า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 มาดิพี่ต้าพี่
พี่ต้ามาดิพี่ต้ามาดิ
ช่วยช่วยค้าง
ต้าพี่ต้า พี่ต้าพี่ต้าพี่ต้า พี่ต้ามาดิมาดิมาดิ
มาดิไม่กลัวอยู่แล้ว
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ
ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลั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 ว
ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว
ที่เป็นศพไปยังวะ
มาดิ
อย่าพี่
มาดิ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวพี่ไม่กลัว
เร็วๆ
มาดิ
พี่ไม่
ก่อนพี่
ไปบล็อกไว้ไป
กลัว
มาเถอะมาเถอะ
พี่มีบล็อกพี่มีบล็อก
มาเถอะก็มาเถอะ
เฮ้ยพี่ตั้มหลุดออกจากเกม
มาเถอะพี่ ก็มาเถอะ
น่าจะ แคสอะแบบ
เข้ามาเถอะ
มาดิก็มาดิ
มาดิมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
เสียงปืนดัง
มาดิ
เอเดอร์แมนฝากด้วย
โอ้ ปุ๊บแหลกปั๊บเลย
เฮ้ย Enderman เวท Enderman เวท Enderman เฮ้ยหน่อยแน่พวกนายมี Enderman เป็นพวกอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษด้วยลูกน้องหัวหน้ากำลังไป
ลูกน้องไม่มีลูกน้องทำอะไรไม่ได้หรอก
เจ้าจะได้รับรู้
โอ้โหโห
ตายเกือบตายเกือบตาย
ถึงความน่ากลัวข้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยไอ้แค่นี้
ข้ากลับมาแล้ว
เฮ้ยพวกเรา
หัวหน้า
ชัยนะของ
ตีมังกรพวกเรา
น้องอ่ะ
จริงเอา
ตีมังกรทำตามแผนทำตามแผน
เฮ้ยตีมังกรเราก็ตีไปด้วยเราตีด้วย
ตอน ตอนนี้
เอาวิซิ่งวิซิ่งมึงตกหัววิซิ่งเอาขวดขวดเอาขวด
พี่ผมช่วย
พี่ตา
เนี่ยพอ
อะไร
เข้าหัวแล้วกูเหล็ก
ดู
ตาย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 
เฮ้ยใครเนี่ยใครก็มาดิครับก็มาดิครับ
สภาพกูไม่น่าสู้ใครได้
ได้
มาดิ
ว่าอะไร
อีหนูกลับมาแล้ว
เตรียมตัวตายยังหนู
อีไปไกลเลย
วัด
เขาเนี่ยของจริง
นี่
เอากูข้าง
เป็นไงล่ะลูกหัวหน้าทีมพวกแกน่ะค้างไปได้ไงล่ะ
ฆ่ากูเถอะฆ่ากูเถอะ
นั่นแหละไว้เอาไว้อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นไว้อยู่ในนั้นไว้อยู่นั้นไว้
ฆ่ากู ฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิฆ่ากูดิเห็นเก่งไหมเหรอ
เอา
โอ้โหโอ้โหมันจะหัวหน้าทีมแดงเลยว่ะมันจะหัวหน้าทีมเลยว่ะเฮ้ยลูกน้องช่วยด้วย
ฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิ
ลูกน้องบอกพอดีติดงาน
ฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิ
ติดธุระไปไม่ได้
ฆ่ากูดิ
โอ้ยไทเดนไทเดน ไอ้หนู มันจะดีเหรอ
กูบอกเก่งวะ
เฮ้ยพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
ทำฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิ
ยื้อไหมนะยื้อไหมนะผมตีแต่ผมตีไข่อันนี้มังกร
มาช่วยตายอ่ะ
ไปไหน
นี่
มานี่
ดีมาดิ
อุ้ยกูโดนลุม
ช่วยตายเหรอมาช่วย
เออเออ
อ๋อพี่
เออ
เบเอาไงพี่เบ
Enderman อะไรกับคุณนั่นหนาเนี่ย
เอเดอร์แมนอะไรพี่แก
โอ้จะตาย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 
โอ้ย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 
โอ้ยหนี
damage โคตรแรงอ่ะ
หนีไปไหนจ๊ะ
ถ้าไม่ติดว่า Enderman เป็นพวกของพวกนายแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
ฉันเอาไปพวงฉันเอง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไหวไหมข้างล่างไหวไหม
เฮ้ยอย่าหนีสิวะ
ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ไปไหนแล้วน่ะ
พอเลยเนี่ย
โอ้โอ้ร้องร้องโอ้กูไปกันละ
มานี่สิครับมานี่ครับ
โอ้ร้องเลย Enderman มึงตีมันดิ Enderman มึงตีมันดิ
เฮ้ยโล่แตกโล่แตกโล่แตกหนึ่งโล่แตกหนึ่ง
ฮัลโหล Enderman
ตาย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 
อือ อือ
เฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่สอยพี่สอยให้
อือ เฮ้ยทีมกูไปไหนหมด
โอ้ ยจะตายจะตาย
ทีมพี่หนีไปหมดแล้วยังไงล่ะ
แตกหนึ่ง
อ๋อพอดีเอาไปซื้อน้ำปลา อืออือ
อือ
อืออือ
อือ อือเงี้ย
โยกลับมาด้วยความเท่
นี่แหละ นี่แหละ ตายไปซะพี่
พี่ซิ่งไม่อยากจะสู้แล้วพี่ซิ่งขอละอย่า
หัวหน้ากำลังตีกันอยู่
รู้สึกไม่อยากจะสู้แล้วล่ะ
แตกสอง
ไม่อยากจะสู้แล้วอันนี้เอาจริงๆ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ยไปอึดจังวะ
เพราะฉะนั้นอย่าฆ่ากันเลย กูขอแล้วนะกูไม่อยากสู้
มิดกันเฉย มิดกันเฉย
กูขอละ
เฮ้ยทีมเห็นหัวหน้าไหม
ไม่เห็นพี่ในสายตาเลยตอนนี้
ไม่อยากจะสู้เพราะฉะนั้น
กูเจ็บ อุ้ยธนูแรงมาก
Enderman
Enderman เป็นพรรคพวกเหรอเนี่ย
ไม่อยากสู้กูไม่อยากสู้กูไม่อยากสู้กูไม่อยากสู้มึงไม่เอาไม่เอากูไม่อยากสู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะด้านหลังอะไรนะ
มึงไม่กูไม่อยากสู้ไม่เอาไม่เอา
ไปตีไข่หำมังกรดีกว่า
แต่พี่อยากสู้อ่ะ
ไปละไปละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่อยากสู้ พี่
ตีมังกรเนี่ยเลือดมังกรจะเต็มแล้วเนี่ย
ลุมเบต้าลุมเบต้า
ลุมเบต้าลุมเบต้า
เอ้ยทีมเข้ามา
ไอ้แบ๊กไม่เอา
เอาเบต้าให้ตาย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ลุมพี่เบต้า
เอามันให้ตาย
เอาพี่เบต้าให้ตาย
ไอ้ฟิล์มบังอาจก่อกวน
ไม่ตีมังกรกันแล้วเหรอ
เอาให้เขาให้ตาย
ไม่ตีกับมังกรกันแล้วเหรอ
เหมือนตีกันเองมากกว่า
ไม่รู้ว่า
เวลานอกก่อนตี
เอาให้ตาย
Enderman ก่อน Enderman
ไอ้ฟิล์มมาเลย
อ่ะ
เหนื่อย
โอ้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 
กลับมานี่นะ
ไม่อยู่
มันกลับ
ต้องไม่ยอมแพ้กูนะกูจะมึงกลับโรงพยาบาลนี่ฟิล์ม
มึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่า
เอ้ยหอคอยยังไม่หมด
เอ้ยมังกรมังกรมังกร
หอคอยยังไม่หมดหอคอยยังไม่หมด พี่ต้าพี่ต้าอุ้ยผมหนีก่อนละผมไปตีหอคอยก่อนละ
อย่าเพิ่งรอหอคอยแตกแล้วเราค่อยตีมังกร
พี่เบ้เข้าไปพี่เบ้เข้าไป
ไม่เป็นไรฟิลเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
เราให้เขาตีให้ ลุมคนนี้
มีคนไหนมึง
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
คนนั้นแหละ ช่วย
เราตีทุกคน
เอาหมวกพี่แตกแล้วเหรอชิบหาย
ลุมมันลุมมันลุมมัน
นี่แหละ โคตรเสียเลยใครมีหมวกพี่ไหม
โอเค หมดยังอะ
เฮ้ยเคียงสลับไฟไว้น่ะ
น่าจะหมดแล้วแหละ
อยู่แล้วไอ้น้องกลัวสิกลัวแล้วสิ
ไม่ได้กลัวนะ
กลัวแล้วสิ
มาเลย
กลัวแล้ว
กูยอมกระโดดโลกได้ดีกว่าเล่นเจอพี่ตาตาย
พี่ไปเนโฟหาย
เฮ้ยมังกรเอามังกร
อุ้ย
กูยิงกันเดียวเอามาดิมาดิ
ทำลงมือ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย Enderman Enderman มึงอย่ายุ่ง
อุ้ยอุ้ย
แต่ว่าเบต้าจะตายแล้วขอบีบ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
ฟันมังกรไปซะถูกที่ฟันมังกรไปซะ
พี่ยังรอดพี่ยังรอด
ใครมีหมวกบริจาคพี่บ้าง
อย่าให้เขากินได้อย่าให้เขากินได้
เอ้ยกลัวมังกรวะกลัวมังกร
ตาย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 แน่ตายแน่เอาไทเดนหาย
ใจเย็นใจเย็นน้อง แผ่นดินหายเสร็จพี่ดิ
คิวนี้ขอละคิวนี้ขอละ คิวนี้กูขอละ
เฮ้ยมังกร
คิวนี้กูขอละ
มังกร
ก่อนก่อนก่อน
อุ้ยมังกรสอยกู
เฮ้ย
เกือบ
เฮ้ยมาดิมาดิก็มาดิครับ
มังกรไปไหนแล้วมังกรไปไหนแล้ว
โอ้กู เอาสายยิง
เอาตายตายตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ยสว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 ย
เฮ้ย
อีกดอกเดียวอีกดอกเดียวอีกดอก
เร็วเร็วเร็วต้อง
แค่นี้
ไม่ อีกดอกนึงใครมาตีกูใครสะกิดตูดกูเมื่อกี้
ไม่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 
ไม่สนละจะยิงมังกร
อุ้ยลูกธนูพี่หมดใครก็ได้ใครก็ได้ยิงใครก็ได้
ไม่ให้จะไม่ให้เบฟเชื่อพี่จะให้เบฟ
อย่าไปยุ่ง
ดีมาไอ้คนนี้ก่อนเลยมาไอ้คนนี้ก่อนเลยไอ้คนเนี้ยก่อนกวน
โอ้ไทเดนไม่โดนไทเดนไม่โดน
เออมันมา อี
มังกร
อี
เรียบร้อย
เอ้าพี่ต่อ
เย้
โอ้
โอ้โห
หนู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 
อี ลงเลยลงเลยกู
อ่ะโอ้
โอ้
โอ้โห
มึงทับคิวกูใช่ไหมติมเมื่อกี้
โอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ผิดกฎไหม
ต้ามั่ว
ไม่ผิดพี่มันจบเกมแล้วทีมพี่ชนะแล้ว
อ๋อโอเค
เอาใหม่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 เร็ว
ก็แบบว่า คือไม่อยากจะพูดอะไรหรอกนะ แต่
พี่ต้า
แบบ
เอ้ย
แบบ แบบนะแบบ
พูดมากกว่าแม่ง
เพิ่งชนะครั้งแรกอย่าเพิ่งพูดขาคุณขา
โอ้ย
โอ้
ไหนว่าไหนบอกทีมงาน
พี่เบพี่ต้าพี่ต้า
โอเคครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับวันนี้ทีมสีน้ำเงินชนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละเจอกันฮะ